กลับมาวันนี้ก็ได้เลิกขึ้นเล่มที่3แล้วนะคะ ในเล่มที่3เขาพูดถึงการปรุงอาหารและเครื่องดื่มค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนาะที่สนใจจะอ่านเนื้อหา เพื่อที่จะใช้สอบ ทักษะเฉพาะทางด้านวงการร้านอาหารหรือว่าอุตสาหกรรมร้านอาหารตรงนี้เนี่ยนะคะ แขกแนะนำให้เข้าไปดูใน playlist เอเซคันริก่อนนะคะ เพราะว่าในเอเซคันริ หัวข้อตรงนั้นนะคะ เขาให้คะแนนถึง 40% โอเค ออกจาก playlist นี้ไปนะคะ แล้วก็ไปที่ playlist นั้นก่อนเนาะ อันนี้แค่ 30% นะคะ โอเค มา เรามาดูกันเลย แล้วก็เปิดประเดิมด้วยฤกษ์ที่ดีนะคะ แล้วก็เปิดกัน สักหนึ่งหน้าก็แล้วกันนะวันนี้ <laughs> หัวข้อที่1ค่ะ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของวัตถุดิบ หัวข้อย่อยที่1ตรงนี้เนี่ยก็คือเกี่ยวกับชนิดของเนื้อนะคะ ในหัวข้อนี้จะมีทั้งเนื้อวัว เนื้อหมู และก็เนื้อไก่ค่ะ วันนี้เรามาปิดเนื้อวัวกันนะ โอเค ลงไปดูกันเลยนะคะ นี่แน่ ถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ หน้าตาของเนื้อวัว ตือดึงนะคะ เรามองไม่ออกเลยว่ามันเป็นเนื้อวัวเนาะ <laughs> เอาเถอะนะคะ โอเค ในหัวข้อที่1ตรงนี้เนาะ เกี่ยวกับ ชนิดของเนื้อ หัวข้อที่1นะคะ ลักษณะพิเศษของ ส่วนชิ้นส่วนของเนื้อวัว และนะคะ อาหารที่เหมาะสมหลักๆนั่นเอง โอเค อันนี้ก็คือหน้าตาของเขานะคะ มาดูตำแหน่งของเนื้อกัน แล้วก็มาดูว่าอาหารตรงนั้นเนี่ยมันเหมาะที่จะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะ โอเค ก็ในระหว่างที่เพื่อนๆได้ดูไปด้วยนะ ก็แขกอยากให้เพื่อนๆดูภาพตรงนี้ประกอบนะคะ แล้วก็อ่านไปพร้อมๆกันนะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของเนื้อวัวนะคะ ช่องตรงกลางตรงนี้ก็คือ ลักษณะพิเศษของมัน และสุดท้ายตรงนี้นะคะ เป็น อาหารนะคะที่เหมาะกับการเอาชิ้นเนื้อตรงนั้นเนี่ยไปทำ โอเค มาดูกันเลยคาตะนะคะ ก็คือชิ้นส่วนตรงนี้นั่นเอง คาตะก็คือ ไหล่นั่นเองนะคะ ถ้าจะให้แปลตรงตัวแล้วนั่นก็รวมถึงแบบพวก สันคอเลยนะคะ ตรงนี้ อันตรงนี้สันคอเนาะ มาจนถึงไหล่ ตรงนี้นั่นเอง เราไปดูกันเลยว่าลักษณะพิเศษของมันเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือมี ส่วนไขมันนะคะ แข็งนิดหน่อย และก็มีเนื้อแดงน้อยค่ะ เป็นส่วนที่ มีสารสกัด เข้มข้นนะคะจากสัตว์เนาะแล้วก็มีคอลลาเจนเยอะมากๆนะคะตรงนี้ อาหารที่เขาเหมาะ จะนำเอาเนื้อเจ้าตัวคาตะหรือว่าเนื้อไหลตรงนี้ไปทำก็คือ พวกอาหารต้มค่ะ ก็ไม่เชิงต้มแบบนั้นนะคือเป็นอาหารที่ต้องใช้ระยะเวลาในการต้ม เขาเรียกว่าอะไรนะ เคี่ยวอะค่ะอาหารที่ต้องนำไปเคี่ยวเนาะโอเค ต่อไปค่ะก็คือ พวกวัตถุดิบที่จะเอาไปทำซุปนั่นเอง ค่ะต่อไป คาตาบาระนะคะก็คือตรงนี้นั่นเอง ก็คือเป็นท้องของไหล่นะคะ ในส่วนนี้เนี่ย เราไปดูกันเลยว่ามันเหมาะกับอะไรนะคะ เนื้อแดงกับไขมันนะคะจะแยกกันเป็นชั้นๆนะคะแล้วก็ มีลักษณะแข็งนะคะ เหมาะที่จะเอาไปทำอาหารเคี่ยวนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตได้เลยเนาะว่าอะไรที่มันมีลักษณะแข็ง เขาจะเอาไปเคี่ยวนะคะ ต่อไปค่ะคาตะโรสอันนี้ก็เป็นแบบ โรสเหมือนที่เรารู้จักกันเนาะเป็นโรส ที่ได้จากไหล่ของเขานั่นเอง โอเค ไปดูกันนะคะก็จะมี กล้ามเนื้อ เยอะนะคะตรงนี้ แล้วก็ ในส่วนของไขมันเนี่ยก็มีอยู่แบบกำลังดีนะคะ และมีรสชาติที่ดี ตรงนี้เนี่ยเขาเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะไปดูกันเลย มีชาบูชาบูนะคะเป็นซุกิยากิ แล้วก็ยากินิกุยากินิกุมีความหมายว่าเนื้อย่างนะคะเนื้อย่างในแบบญี่ปุ่นเนาะ โอเค ให้สังเกตเลยว่า รสชาติของเนื้อนะคะตรงตำแหน่งไหนที่มีรสชาติดีอยู่แล้วอ่ะเขาจะ ใช้กับเมนูที่สามารถลิ้มรสมันได้ พวกชาบูชาบูก็สามารถที่จะลิ้มรสมันได้เลยตรงๆนะคะไม่ต้องนำไปต้มไม่ต้องนำไปเคี่ยวให้มันเสียเนื้อนะคะก็ รับรสที่แท้จริงกันไปเลย โอเคต่อไปลิปโรสนะคะตรงนี้ นี่ตรงกลางตรงนี้นั่นเอง ลิปโรสเนี่ยก็คือ เขาเรียกว่าอะไรดีอะซี่โครงของมันนะคะ ตรงมีซี่โครงแล้วก็มีเนื้อติดตรงนั้นนะเนาะ คิเมะ ตรงนี้นะคะมีความหมายว่า เขาเรียกว่าอะไรดีอะ เป็นความหยาบความละเอียดของเนื้อเขานะคะซึ่ง เนื้อตรงนี้เนี่ยมีความละเอียดค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับอาหารที่จะริมรสชาติของเนื้ออันนั้น โดยตรงนะคะ ใช่ เนื้อดีก็ จัดการกินไปทั้งอย่างนั้นเลย ลิ้มรสมันไปเลยนะคะ ซึ่งอาหารที่เหมาะกับ rib roast อันนี้ก็คือชาบูชาบูสุกิยากิ แล้วก็สเต็กนะคะ ต่อไป ซาโรอิน ตรงนี้คือเนื้อตรงไหน เดี๋ยวเรากลับขึ้นไปดูนะคะ นี่แน่อยู่ตรงนี้นี่เอง โอเค ถ้าเกิดว่ามาในตระกูลของโรอิน โรอิน อันนี้ก็คือเป็นเนื้อสันนะคะ เราไปดูกันว่ามันมีลักษณะพิเศษยังไงนะคะ ก็มีเนื้อที่ละเอียดนะคะ คุณภาพของเนื้อเนี่ยมันแบบ the best นะคะ คือไซโค อันนี้นะคะ มีความหมายว่าแบบที่สุดนะคะ ดีที่สุดนั่นเองนะ ในแบบกรณีนี้ เขาก็เอาไปทำอะไรได้บ้างไปดูกัน มีสเต็กนะคะ แล้วก็ roast beef เป็นต้น โอเค ลิ้มรสกันไป ต่อไปฮิเระนะคะ ฮิเระก็คือตรงนี้นั่นเอง แขกก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่าฮิเระเขาพูดกันว่ายังไงนะคะ แต่มันเป็นเนื้อที่ติดกันระหว่างเจ้าตัวซาโรอินนะคะ แล้วก็ ตรงท้องล่างของมันนั่นเอง ไปดูกันเลยนะ ลักษณะพิเศษของมันก็คือ มีความละเอียดนะคะของเนื้อเนาะ แล้วก็เป็นส่วนที่นิ่มนะคะ ในส่วนของไขมันเนี่ยมันน้อยเนาะ ก็เลยเหมาะที่จะเอาไปทำของทอดนั่นเองเนาะ เมนูหลักๆที่เขาเอาไปใช้ทำ ที่ยกตัวอย่างมาตรงนี้ก็คือพวก beef katsu อันนี้ก็คือชื่อเมนูนะคะ ที่แบบเอาไปทอดนะ ต่อไปก็คือสเต็กนั่นเอง โอเค ถัดไปนะคะ ลัมเบลัมเบอันนี้ก็คือตรงนี้นะคะ เป็นเนื้อสะโพกของเขาเนาะ โอเค เรามาดูกัน ก็จะมีรสชาติที่ ลึกซึ้งนะคะ เนื้อแดงก็จะนิ่ม แล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกๆเมนูเลยนะคะตรงนี้ และยกตัวอย่างตรงนี้เขาก็ยกตัวอย่างเป็นแบบสเต็กพวก roast beef นั่นเอง เราไปดูโทโมบาระ โทโมบาระคือที่ไหนกันนะคะ ก็คือตรงนี้นี่เอง เป็นท้องล่างของเขานะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเนื้อแดงแล้วก็ไขมันแยกกันเป็นชั้นๆนะคะ ในส่วนเนื้อเนี่ยมีความหยาบค่ะ และก็เป็นจุดนะคะที่แบบ มีลายหินอ่อนนั่นเอง ให้เพื่อนๆนึกถึงแบบ เขาเรียกอะไร ถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อคุณภาพดีเนาะ มันก็จะมีไขมันแทรกแบบนั้นล่ะค่ะ อันนี้เนี่ยก็คือโทโมบาระนั่นเอง มันอยู่ท้องอะเนาะ มันก็คงจะอร่อยกันที่ไขมันเนี่ยแหละค่ะ แขกคิดว่านะ สำหรับคนชอบกินเนื้อเนาะ และชอบกินไขมันเหมือนแขก นั่นก็อาจจะชอบโทโมบาระก็ได้นะคะ และก็มีรสชาติที่เข้มข้นค่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาเอาไปทำ ชิชูแล้วก็ คารุปิยากินะคะ อันนี้แขกขออ่านเป็นชื่อเมนูอันนั้นเลยก็แล้วกัน คารุปิ ไม่ใช่คารุปินะคะ คารุบิ คารุบิค่ะ ก็คือชิ้นส่วนหนึ่งที่มีไขมัน เป็นจำนวนมากนั่นเองที่มีไขมันแทรกลายเป็นหินอ่อนนะคะ ตรงนี้ อร่อยค่ะ อร่อยที่สุดนะคะ กินกับผักนะคะ แล้วแนมด้วยแบบ พริกเบาๆ อร่อย โอเค ต่อไปค่ะ ไปดูอุจิโมโมะกันเลย อุจิแปลว่าด้านในนะคะ โมโมะก็คือ มาดูกันเลย อันนี้ก็คือต้นขานั่นเอง ต้นขาด้านในนะคะ โอเค ฝั่งต่อไปก็คือโซโตโมโมะก็คือต้นขาด้านนอกนะคะ โอเค ไป ตรงนี้นะคะ ต้นขาด้านใน ในชิ้นส่วนของวัวทั้งหมดนะคะ ก็เป็นส่วนที่มีไขมันน้อยที่สุด ตรงนี้เนี่ยเขาเอาไปทำสเต็ก โรสต์บีฟนะคะ แล้วก็ยากินิกุ อันนี้ก็คือเนื้อย่างนั่นเองเนาะ แล้วก็เป็นอาหารเคี่ยวนะคะ เมนูเคี่ยว โอเค ต่อไปโซโตโมโมะก็คือต้นขาด้านนอกนะคะ เจ้าตัวเนื้อของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ หยาบนิดหน่อยนะคะ เป็นเนื้อที่มีไขมันน้อยนะคะ แล้วก็มีความแข็ง ด้วยนิดนึง โอเค ดังนั้นนะคะ เขาก็เลยแบบว่า หั่นให้บางๆนะคะ แล้วก็ เหมาะกับ อาหารผัด นะคะ แล้วก็ทำให้มันแบบว่าเป็นชิ้นละเอียดขึ้นมาหน่อยนะคะ โอเค สังเกตดูดีๆนะว่าอะไรอะเนื้อตรงไหนที่มันแบบมีความแข็งอะ เขาเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะ แข็งจัดๆนี่ก็คือจะเอาไปเคี่ยวเนาะ แต่สำหรับอันนี้ก็คือ เขาเรียกอะไร แก้ไขความหยาบความแข็งของเนื้อตรงนั้นเนี่ยด้วยการหั่นให้บางนั่นเอง ป้ายเหมาะกับเมนูอะไรบ้างไปดูกัน ก็คือพวกเมนูเคี่ยวนะคะ แล้วก็ พวกของผัดแบบนี้ ก็จะใช้โซโตโมโมะนะคะ สุดท้ายซูเนะ ซูเนะอันนี้แปลว่าหน้าแข้งนะคะ เราไปดูกันมันอยู่ตรงไหน เพื่อนๆก็จินตนาการออกเนาะ ตรงนี้นะ ทั้งขาหน้าขาหลังเลยนะคะ ซูเนะ เนื่องจากว่ามันมีเอ็นและกล้ามเนื้อเนี่ย เยอะนะคะ ก็เลยทำให้ เนื้อตรงนี้เนี่ยมีความแข็ง เราก็จะทำให้แบบ คอลลาเจนตรงนั้นเนี่ยมันออกมาด้วยการต้มเป็นระยะเวลานานๆนะคะ แล้วก็ มันจะนุ่มขึ้นนั่นเอง เมนูที่เขาไปใช้ทำก็คือชีชู แล้วก็คาเล คาเลก็คือแกงกะหรี่นะคะ และก็ รวมไปถึงเมนูเคี่ยวหรือเมนูต้มด้วยนั่นเอง โอเค จบกันไปแล้วกับเนื้อนะคะ ในระยะเวลา 13 นาทีเท่านั้น เดี๋ยวเรามาเจอกัน พรุ่งนี้นะคะ ด้วย การอธิบายเนื้อหมูและเนื้อไก่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกัน